ข่าวกิจกรรมพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินการฝึกอบรม โครงการเพิ่มประสิทธิภาพ การปฏิบัติงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แก่กลไกขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับอำเภอ
เพราะฉะนั้น ก็ส่งไฟล์ให้ผมก็ได้ทางไลน์ก็ได้เดี๋ยวนี้ไม่ยึดถืออะไรละเพียงแต่ว่าให้รู้ระบบว่าเออมันเผลอแล้ววิธีทำอ่ะ
ไปแล้วนะคะ ปีที่แล้วที่เรามารวมกลุ่มกันเนาะสมัครครบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณ
แทนมา เพราะว่าในช่วงนี้เราเข้าใจว่าเป็นช่วงที่ส่งมาแล้วก็ส่งถึงจังหวัดนะคะ ส่งถึงจังหวัดไม่เกินวันที่สิบนะคะ พอหลังจากนั้นวันที่สิบกว่าจังหวัดก็จะ
นี้ปีนี้จะปรับแผนยังไงบ้างไหมจะขับเคลื่อนอะไรยังไง
นะคะ ก็จะมา พูดเกี่ยวกับแผนนะคะของ การขับเคลื่อนนะคะของการประกอบอาชีพนะคะในส่วนของการเกษตรนะคะทำถ้าเรามีระเบียบวินัยในการส่งนะคะ ก็คิดว่าจะไปรอดนะคะก็เลย
มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการ ให้สมาชิกรับทราบถึงโครงการการเขียนโครงการเพื่อที่จะไปกระจายประชาสัมพันธ์ต่อไปเพื่อที่จะหาสมาชิกเข้ามาเพิ่มใน
รู้การเสนอโครงการ กลุ่มที่ต้องการ รับเงินอุดหนุนนะคะ และ เงินแบบ กองทุน สมัครสมาสมาชิกนะคะต้องมีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป แล้วก็ที่เขาไปสมัครสมัครเป็นสมาชิกแล้ว
มีของดีมากมายนะคะ มีกล้วยมะม่วงหิมพานต์ สับปะรดหวานที่สุดอยู่ที่น้ำไผ่นะคะ โดยเฉพาะแปลงของทองแดงเสนาเวศนะคะ
ประธานหลายอย่างเนาะ วันนี้เอาเรื่องสตรีก่อน ประธานสตรีตำบล แล้วผู้ประสานหนี้สินเนาะ บางคนกู้ยืมไปแล้วนะคะ การทำเป็นกลุ่มเนี่ย ช่องทางการตลาด สามสร้างสรรค์ชุมชนให้พึ่งตนเองได้